สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรามีวิธีการทำปีกไก่ย่างหมักซอสมาฝากกันค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรทำขายนะคะ รับรองว่าทำง่ายมากๆ แล้วก็ขายดีมากๆ กำไรดีแน่นอนค่ะ จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือส่วนประกอบทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยปีกไก่ ผงปรุงรส ซอสปรุงรส น้ำเปล่า รากผักชี กระเทียม พริกไทย สีผสมอาหารสีส้มแดง เม็ดผักชี เกลือ น้ำตาล น้ำตาลมะพร้าว ไม้เสียบ เราจะแช่น้ำไว้นะคะ ไปชมวิธีการทำกันค่ะ ในขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะมาล้างไก่กันก่อนนะคะ เราจะล้างไก่ด้วยน้ำเกลือ พอล้างด้วยน้ำเกลือเสร็จแล้ว เราก็จะล้างน้ำเปล่าประมาณ สองถึงสาม ครั้งค่ะ แล้วก็เทน้ำออกให้หมดนะคะ และตอนนี้เราก็ล้างไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะนำไก่ไปหมักกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาโขลกส่วนผสมสำหรับหมักไก่กันก่อนนะคะ เม็ดผักชีค่ะ ไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพราะเราจะใส่รากผักชีอยู่แล้ว รากผักชีค่ะ ตามด้วยกระเทียม เราใช้กระเทียมกลีบใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ ถัดมาตามด้วยเกลือค่ะ เราจะโขลกเกลือพร้อมกับรากผักชีกระเทียมพริกไทยเลยนะคะ โขลกให้เข้ากันเลยค่ะ พอเราโขลกรากผักชีกระเทียมพริกไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำตาลทรายลงไปค่ะ ถัดมาตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ ถัดมาตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ก่อนทำล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ และพอเราใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปแล้ว ส่วนผสมถัดมา เราจะใส่เป็นสีผสมอาหาร สีส้มแดงนะคะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเลยค่ะ พอส่วนประกอบน้ำหมักไก่เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไก่ลงไปคลุกเคล้าเลยค่ะ คลุกเคล้าให้ตัวน้ำหมักซึมเข้าไปในไก่เลยนะคะ สำหรับปีกไก่ที่เรานำมาทำนะคะ พอเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ให้เราใช้มีดกรีดแบบนี้นะคะ แบบในคลิปเลยค่ะ เพื่อให้น้ำหมักซึมเข้าในตัวไก่ แล้วก็ทำให้ไก่สุกง่ายนะคะ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้พลาสติกแรปแล้วก็หมักไก่ไว้ในตู้เย็นเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงค่ะ และตอนนี้เราก็หมักไก่ครบเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็จะนำมาเสียบไม้กันค่ะ ไม้ก่อนนำมาใช้อย่าลืมแช่น้ำก่อนนะคะ เราจะเสียบไม้เข้าไป เสียบไปตรงๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำไปเรื่อยๆจนครบตามจำนวนเลยค่ะ และพอเราเสียบไก่เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำน้ำหมักมาราดไก่ไว้ค่ะ เราจะราดไว้จนกว่าเราจะพร้อมย่างนะคะ ในขั้นตอนการย่างเราจะย่างด้วยไฟอ่อนนะคะ เวลาย่างก็คอยกลับพลิกดูนะคะ ทั้งสองด้านเพื่อที่ไม่ให้ไก่ไหม้ค่ะ และตอนนี้เราก็ย่างมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ปีกไก่หมักซอสของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงคะ ทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สูตรนี้นำไปทำขายเสิร์ฟพร้อมกับข้าวเหนียวร้อนๆ รับรองว่าอร่อยลูกค้าติดใจกลับมาซื้อซ้ำๆแน่นอนค่ะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ